ฮัลโหลมาหวัดดีกันนะคะลูกค้า มาวันนี้เรามาเจอกันกับพื้นสักเก่าหน้าเก้ากันนะคะ ซึ่งสวยมากๆนะคะลูกค้า หน้าเก้านะคะทั้งหมดจะมีอยู่3ตรงนะคะ1ตรง2ตรง3ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะดูหน้าไม้นะคะลูกค้านะ หน้าไม้คือจะแบบสวยงามมากๆเลยนะคะหน้าไม้แบบแน่นๆเลยนะคะ ไม่มีแตกเห็นไหมคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยอะไรเลยคือเต็มๆนะคะลูกค้านะ เต็มๆรอยแตกก็แทบไม่มีถึงจะมีก็จะมีแค่หัวนิดนึงนะคะข้างในก็จะไม่เป็นไรนะคะ นี่นะคะ หน้าเก้าทั้งหมดนะคะ ชุดนี้เรามาจัดโปรขายเหมาถูกกันเลยนะคะลูกค้าหน้าเก้า นิชาขายแค่ยกละ 27,000 นะคะ 27,000 ฟังไม่ผิดนะคะชุดนี้เรามาโปรกันจัดโปรกันแบบ ถูกๆเลยนะคะลูกค้าเพราะต้องการพื้นที่แบบสักตอนนี้เยอะมากที่ร้านนะคะ เต็มสองฝั่งแล้วก็ไปนู่นอีกนะคะนู่นนะคะแล้วก็นู่นอีกนะคะคือเยอะมาก เราก็ มาจัดโปรกันขายถูกๆเพื่อลูกค้า นะคะ จะได้แบบว่า ได้ เอาไปต่อได้เนาะลูกค้าเนาะเอาไปต่อได้นะคะลูกค้าที่ ส่วนมากจะเป็น พวกอยุธยาหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมาเอาไปขายต่อนะคะลูกค้านะ สำหรับชุดนี้นะคะ ชุดนี้จะเป็นหน้าเก้านะคะความยาวก็มี5ศอกมีนิดเดียวนะคะแต่มันหนามากๆนะคะลูกค้าชุดนี้นะคะหนาสวยมากนะแล้วก็จะมีหน้าเก้าซึ่งจะเข้าลิ้นเสร็จแล้วบ้างนะคะลูกค้า มีเข้าลิ้นแล้วบ้างนะคะซึ่ง ลูกค้าก็สามารถเอาไปทำพื้นต่อได้สบายๆนะคะลูกค้า แค่ปัดหน้าไม้ก็คือเสร็จเรื่องเลยนะคะลูกค้าเราไม่ต้องไปรีดอีก นะคะไม้จะได้ไม่บางนะแค่ เปิดหน้าไม้ก็สวยแล้วนะคะลูกค้า หน้าเก้าเรามียาวตั้งแต่5ศอกมีอยู่นิดเดียวนะคะ6ศอกนะคะแล้วก็7ศอก8ศอกจะค่อนข้างเยอะนะคะลูกค้าหน้า8ศอกแล้วก็มา10ศอก11ศอกนะคะ แล้วตรงนี้จะมี12ศอกนะคะ12ศอก13แล้วก็14ศอกนะคะสำหรับตรงนี้นะคะหน้าเก้านะคะลูกค้า ทั้งหมดเลยจะมีอยู่ที่8ยกกว่าๆนะคะสำหรับหน้าเก้านะคะ รวมเบ็ดเสร็จ ทั้งหมดมี128แผ่นนะคะ3ตรงนะคะ128แผ่น ชุดนี้จะปูพื้นที่ได้อยู่ที่136ตารางเมตรนะคะลูกค้า136ตารางเมตรซึ่ง อาจจะเยอะไปลูกค้าอาจจะซื้อไม่ถึงนะคะสำหรับ8ยกกว่าๆนะคะลูกค้าอาจจะต้องการแค่3ยกหรือ5ยกลูกค้ามาแบ่งซื้อได้เลยนะคะลูกค้านะ นิชาก็ขายอยู่ยกละ 20,000 27,000นี่แหละค่ะ ลูกค้าสามารถแบ่งได้ลูกค้าจะเอา3ยกนะคะ5ยก แต่ถ้าลูกค้าเอาแต่ยาวนะคะ ลูกค้านะ ถ้าลูกค้าตัดเอาแต่ยาวคือ10ศอกขึ้นไปนะคะ ถ้าเอายาวอย่างเงี้ยนิชาขอ 28,000นะคะ เพราะว่าลูกค้าเลือกแต่ยาวนะคะ เลือกแต่ยาวนิชาขอ 28,000ส่วนรายการอื่นอย่าง8ศอก5ศอก6ศอกนี่ นิชาก็ขายเท่าเดิมนะคะ คือ 27,000นะคะ ลูกค้าสามารถ มาดูแล้วก็มาเลือกที่แบบว่าลูกค้าอยากได้8ศอกหมดอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยก็ได้นะคะนี่8ศอกหมดนะคะ ก็มีเยอะอยู่นะคะ หรือว่า11ศอก อย่างเงี้ยก็มีเยอะนะคะ ลูกค้านี่นะคะ สามารถมาแบ่งกันได้นะคะนิชาไม่ได้ แบบว่ากดดันที่จะให้เหมาหมดนะคะ ลูกค้านะ ถ้าเหมาหมดก็ค่อนข้างจะเป็นเงินเยอะอยู่นะคะ คือ3ตรงนี้จะเป็นเงินอยู่ 200,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าเหมา หมายความว่า3ตรงนี้นะคะ 8.47 ยกเนี่ยนะคะ8ยกกว่าๆ ถ้าลูกค้าเหมา จะเป็นเงินอยู่ทั้งหมดคือ ยกละ 27,000 จะเป็นเงินอยู่ที่ 228,700 นะคะ แต่ถ้าลูกค้าเหมาหมดนิชาลดไปเลย นะคะ ลดตัวเลขกลมๆเศษๆไปเลยนะคะ ลดตัวเลขเศษๆไปเลย 8,000 กว่าบาทนิชาลดให้เลย นิชาขายแค่จัดโปรขายแค่ 220,000 นะคะ ลูกค้า ลดไปเกือบ 9,000 นะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้ถ้าลูกค้าต้องการเหมาหมดคือ8ยกกว่า ลูกค้าเอาไปต่อได้ เอาไปต่อได้สบายๆเลยนะคะสำหรับ ราคานี้นะคะ ลูกค้านะ กับความหนาที่แบบว่า อย่างนี้นะคะ นิ้วกว่านะคะ ลูกค้า3เซนนะคะ แล้วก็หนาอยู่ที่4เซนนะคะ ส่วนมากจะเป็น3เซนนะคะ ลูกค้า ส่วนมากจะเป็น3เซน นิ้วหนึ่งก็อาจจะมีอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ นิ้วหนึ่งนะคะ อาจจะมีอยู่ประมาณสัก10แผ่นนะคะ นอกนั้นก็จะ3เซนถึง3เซนครึ่งอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้าสำหรับความหนานะคะ ความหนาของชุดนี้นะคะ รีบมาจัดเลยนะคะ ลูกค้า ราคานี้ จริงๆแล้ว นิชาเพิ่งขายเป็นครั้งแรกเลย <laughs> สำหรับราคา 27,000 นะคะบอกจริงเพราะต้องการพื้นที่เพราะว่ามีออเดอร์จะไปรื้ออีกหลายหลังมากๆนะคะลูกค้าสำหรับไม้สักนะคะ ลูกค้ารอได้เลยนะคะ สำหรับ ราคานี้ก็รีบจองกันเลยนะคะ ลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ ส่วนรายการ เดี๋ยวนิชาจะ ลงไปที่ เฟซ นะคะ หรือไม่ก็ LINE นะคะ ลูกค้า แอดไลน์ 0640071199 มาได้ เดี๋ยวนิชาส่งรายการให้นะคะ หรือไม่ก็ไปเจอกันใน เพจนะคะ หรือไม่ก็ Facebook ได้นะคะ ลูกค้านะ เจอนิชาค้าไม้ได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องทาง TikTok ก็ได้นะคะ ลูกค้า TikTok ก็ได้ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดคือช่อง YouTube นะคะ ลูกค้านะ ซึ่งเป็นช่องของนิชาเองอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้นิชาหน่อยนะคะ ลูกค้าจะขอบพระคุณมากมากนะคะ ลูกค้า บ๊ายบายนะคะ